เจ้าเหมียวเจ้าไก่ เจ้าเหมียวเจ้าไก่ออกมาเดินเล่น อย่างสบายใจ บุญชู บุญชู ศรีสุดา บุญเรือง จิ๋วหลิวทรัพย์ทวี บุญทอง บุญชอบ บุญทวี บุญส่ง <laughs> ทางโน้นก็เจ้าไก่ เจ้าไก่อยู่ทางโน้น เดินโตตะโตเตมาหาอาหารกินกัน และเที่ยวชมธรรมชาติกับน้องๆเหมียว ด้านนี้น้องทองขาว ทองขาวออกมาเดินเล่นกับเพื่อนๆได้แล้ว สนิทสนมกลมเกลียวกันแล้ว ทองขาว มีน้องน้อย น้องน้อย น้องเล็กมาอีกแล้ว พิชิต ไม่ใช่สิ สำริด สำริด น้องทอง น้องบุญ น้องบุญชิด ทางนี้คือบุญ บุญอะไร บุญนำโชค บุญนำโชค น้องสำริด หันกล้องมาทางนี้หน่อย กล้องมาทางนี้หน่อย เห็นอะไรขาวๆดำๆ ขาวๆดำๆ เออ น้อง น้องเพชรนิล เพชรนิลจะออกมาเล่นกับเพื่อน เพชรนิลออกมาเล่นกับเพื่อนแล้ว น้องเพชรนิลมาเล่นกับเพื่อน มาเล่นกับไก่ ไก่เยอะแยะเลย ไก่ยั้วเยี้ยะยั้วเยี้ยะเยอะแยะเลย ไก่น้อย ไก่เล็ก ไก่น้อย โอ้ มีไก่เยอะละ ไก่กินน้ำก็มี ไก่กินอาหารก็มี สนุกสุขดี เหมียวเหมียว พุทธสถานวัดโป่งชัย แจ้ห่ม ลำปาง <laughs> เหมียวเหมียวทั้งหลายช่วยกันหน่อยเนาะ ช่วยกันสร้างพระเจดีย์ พุทธคยาเจดีย์ ถวายเป็นพุทธบูชา วันวิสาขบูชานี้ เหมียวเหมียว เหมียว เหมียวเหมียวเล่นกันสนุกสุขใจ เอามาอีกเหมียวแล้วก็ใครเอ่ย บุญ ไม่ใช่บุญ อันนี้คือประกายเพชร ประกายเพชรมุ่งหน้ามาก็มาหาเพื่อนซี้เขาแล้ว ประกายเพชรก็เป็นเพื่อนซี้กับบุญเรือง บุญเรืองเพื่อนซี้ พรทวี พรทวีเล่นกับน้องได้ไหม เล่นได้แล้ว เข้ากันได้แล้ว ก็ยังมีอีกหลายๆเหมียวที่ยังไม่ได้ออกมาให้กล้องได้ถ่ายได้โชว์เนื้อโชว์ตัว ยังหลบอยู่ในที่นอนหรือเปล่า หรือว่าอยู่ทางไหนเอ่ย ไปเที่ยวไปเล่นอยู่บนหลังคาก็มี อยู่ทางนี้ก็มี ผม หนูชื่อ ช่อผกาค่ะ ช่อผกา ด้านนี้ก็มีไก่ ศรีสมรพาลูกเจี๊ยบมาพรทองแดง พรทองแดงมาแล้วพรทองแดง ครับสำหรับคลิปนี้ก็นำภาพความน่ารักของน้องๆเหมียว เดินเล่นกันสนุกสนานตามภาษาแมวเหมียว กับไก่น้อยๆ หลายเจี๊ยบหลายเจี๊ยบ เล่นด้วยกันสุขสันต์สบายดี <laughs> น้องเพชรนินออกมาเล่นกับธรรมชาติพี่ๆเพื่อนๆ ได้ยินเสียงพี่เพื่อน มีความสุขดีอารมณ์ดีและกระโดดไปมาถึงแม้จะมองไม่เห็นแต่ก็เล่นได้ครับ มองไม่เห็นก็เล่นได้เคลียร์ไปเพื่อเคลียร์ครับขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ขอจงประสบความสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญบุญหลายมาทีหลังบุญหลาย บุญหลายลูกไปไหนลูก ลูกไปซ่อนไหนเนี่ยหืมลูกไปซ่อนไหนเดี๋ยวเขากัดคอนะเดี๋ยวเขากัดคอ บุญหลาย ทองขาวทองเล็กทองเล็กก็มาทองเล็ก ทองเล็ก